โอเค
มีก้อย
มีไก่ครับอ๋อ
มีก้อยมีก้อย
สมบัติรถจัดอันดับหนึ่ง
ดูมันต่างเพชรต่างรวนดู โอ้ ครับ
ทำอยู่
ครับ
เราอย่าปิ้งโทรศัพท์นะ รู้ป่ะคะ เป็นมือเป็นลายแล้วนะ ไปไหนอะ
ลูกไปไหน น้องไปไหน ฮะ
จะตามไปไหน
น้องไปไหน
แล้วจะพาเราทำไม
<laughs>
จ้ะ ดีด้วย กูก็ว่าที่แสง
ทุกคนพี่น้องก็ได้เป็นเพื่อนกัน
เนี่ยมาเลี้ยงลูกให้น้องดูมั่งลูกให้เป็นไงน้องมั่ง
จูได้ไง
อ๋อเขาไม่ได้นั่งเก้าอี้เหรอ
อย่าช่วยนัด
อืม
ไม่ดีนี่
อ๋อ
ฝุ่น
คุณเหรอ
ไม่ใช่ละ
วางตรงนั้นนะหรือวางตรงนั้น
ดีด้วยนะครับทุกคน
โอเคครับบีสวัสดีครับ สวัสดีมากอยู่ในบีวันนี้
สตูดิโอรายการสยามเมืองยิ้มครับ
ไอ้ยาอยู่ริมกล้องอะไรครับตรงนี้ก็เรียกอะไรล่ะ
ฮัตตัดเอ่ย
ฮาร์ดตาเตยครับผม วันนี้มี FC ครับผมวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ ตั้งเด็กยกนู้นเลยยกตัวยุทธกันเลยครับผมเป็นเพื่อนครับโก
ครับ
มา ใน Facebook มานานแล้วครับผม เชียร์เฟซบุ๊กอะไรอ่ะ
ครับ
เจ้าใจมาป่า
เจ้าชายม้าบาครับ
เจ้าใจมาป่าครับผมถึงนู้นหลวงของยายใจมาป่า <laughs> น้องชื่ออะไรแล้วครับ
ฮะ
น้องชื่ออะไรแล้ว
ไม่รู้
ชื่อเล่นลูกชื่อเล่นครับ
ฮะ มาวินครับ
ชื่ออะไรนะ
มาวินครับ
มาวิน น้องอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้ำเชี่ยว
อ๋อน้องน้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวกับมาวิน
มันไม่ชื่อจริงนะ
อ๋อน้องยังไม่มีชื่อจริง
มีแต่ชื่อเล่นเท่านั้นแหละ
<laughs> โอเคครับท่านผู้ชมพอดีได้ปรับน้ำมาครับวันนี้ครับผมกับปี FC เอาปรับน้ำมาครับผมวันนี้ <laughs> เอาปรับน้ำไม้ก็ตั้มเรียบร้อยเลยครับ ปรับน้ำนี่ลักษณะอยู่แปลกๆจังมั้งมา ครับพี่
ปรับน้ำก้น
เอาปรับน้ำก่อน <laughs> อย่างนี้ครับ
ไม่เกา
เครื่องปรุงก็มี พริกเองมีพริกสดครับผมก็เป็นวันนี้ตั้มมือบีปัดปัดปัดเป็ด
ปัดเพชรกับปัดเพชรปัดเพชร
ปัดเป็ด ปัดเป็ด มีพริกสดพริกแห้ง มี กระเทียมครับผมกระเทียมแล้วก็มีขมิ้น หัวกา ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวติดกันไปได้กับท่านผู้ชมครับ อันนี้เกลือวันปัตตานีครับผม แล้วก็เคยครับเคย เล็กอย่างนึงครับท่านผู้ชม อันนี้คือพริกไทย
ใจพ่ออุ้ม
โอเค เตรียมเครื่องเลยครับท่านผู้ชม
ใจพ่ออุ้ม
ไปนั่งกับวิน
เมนูเร่งด่วนครับวันนี้ ครับ พอได้วัตถุดิบกันเลยตามมันกันเลยวันนั้นนะ วันนี้พี่ต๊อกไม่ได้มาน้องกันกับน้องไก่ไม่ได้มาครับ
ก็ว่าพี่แกโทรมาถึงก็
ครับ ก็ตามมันกันเลยครับ
ทำมันกันเลย
ตรงเราทีวีก็พอดีเลยว่ะ
<laughs> มาวันเย็น
<laughs> อ๋อบรรยากาศได้ใช่ไหมครับ
บรรยากาศวันเย็นริมคลอง
อ๋อปัน
ที่เปิดใน YouTube ดูเหรอได้
นี่ครับหันตะไคร้หันตะไคร้ครับผม
ไม่เคยเห็นใน YouTube เลย
ครับ
ว่าดู
หันตะไคร้หันตะไคร้
ดูแล ที่มาในโทรศัพท์ผมได้ยังไงก็ถ่ายคลิปลงให้ท่านผู้ชมอย่างนั้นแหละ
<laughs>
อย่าพูดมาก
เข้ามาในเครื่องผมเลยเอาไป
อ๋อก็เครื่องมาวินเลยใช่ไหม
อยากตั้งชื่อผมเข้าไปในเครื่องผมด้วย
เด็กไรดีเสียงดัง <laughs> กับพี่ตำเรือครับ
ปูนกลอกครับ
อย่าพูดหรอกเลยอย่ากล้องมากล้องมาก กล้องมากกว่านี้ วัตถุดิบประมาณ กิโลกว่าๆได้ประมาณนะ
ประมาณโลว่าโลเอาวะ
รู้ป่ะ บรรยากาศดีจังวีอยู่นี่ เรียกว่าเสียงอันนี้เสียงตะไบเลยเสียงตะวันนี้ตะไบเลย เสียง สวยพอดีครับช่วงยามเย็น บรรยากาศกับป้านนี่
มือปักเกาไก่เลยครับอันนี้
<laughs> ไม่ปลือไปไอ้ต้นมือ
เดี๋ยวนี้ ไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตามพี่มา
ได้กันเลยพี่ หัวโลมามันเลย มันรู้นะว่าเราจบกินมา โอ้ คุงงี้เลยครับผม
มานี่ ว่าไปเลยนะ
ไหนมาวินไปไหนครับ
ไปไหนอะ
เด็กเลี้ยงงัวใช่ไหม
ฮะ
เด็กเลี้ยงงัวใช่ไหม
ไม่
<laughs> เยี่ยม อันนี้ก็เดี๋ยวได้พี่
มัน
มันปรับน้ำ
ปรับน้ำ
ได้มันปรับน้ำครับผมโอเค เจียวมันปรับน้ำก่อนครับ ไอ้ก้อยมันร้อนครับผม เจียวมันปรับน้ำเอาไอ้ก็เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเครื่องลงก่อนเดี๋ยวครับ เดี๋ยวตอนน้ำให้ผมหอมถึงเอาเครื่องลงครัวให้ผม
วันนี้ภาพหน้ามือนี้
ปั๊มน้ำครับ
โอ้
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำปั๊มน้ำครับผม
<laughs>
น้ำมันลึกน้ำลึกครับ น้ำลึก
เหลือเขาปรับน้ำมาเดี๋ยวเอามันมันนะเอามันมาเจียว
เอามัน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 ครับผม
เพราะว่ากูไม่ลืมผ้ามันครับ
ใช่ครับผม ช่วงนี้มันแป้งครับท่านผู้ชม
<laughs>
ก็เลยใจมันในตัวเลยครับ
โอ้เรือบอกเลยเรือบอกเลย
เรียบร้อยแล้ว โอ้มันจะมีความหอมเลย ตอนนี้เราใจไว้อ่อนๆครับผม
อ่า
ว้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันออกมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับมันนี้มันที่ละลายได้ครับนี่ก็มันอยู่ในร่างกายมนุษย์ได้มันนี่ครับผม แต่มันนี่เรียวปึ๊ดเลยครับ
นี่มันบอยชุดเลยนี่นะ
บ่อยสุดบ่อยสุด มาพันมาเบื่อ
อันนี้ก็ไม่ลืมมันอันนี้ก็อย่างไรอิมเบอร์ไว้อันนี้
อิมเบอร์ไว้อิมเบอร์ไว้ครับผม <laughs> ขี้กันออกไปครับ <laughs> อันนี้คือเรื่องอะไรเกยเลยครับผมเนี่ยใส่เกยเรียบร้อยเลย โอเค
โอ้ผมว่าใจน้ำมันผืดกู
อ๋อ อย่าหอมเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ ก็ปัดไว้อ่อนๆครับท่านผู้ชม บรรยากาศ ยามเย็น ตาเตยครับ ก็ไม่ได้มาเยือนนะตาเตยหลายวันนะ วันก่อนไปอยู่ใต้ปั้นนะ <laughs> ก้นดอกครับ ตามโดยเนื้อปาบน้ำครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นปาบน้ำเดี๋ยวว่าได้มาจากเจ้าใจมาป่าครับผม
เล็กเก่งรมกูมิน
ครับ
มาเป็นพัดเพชรกับวันนี้
มาเป็น ผัดเป็ดนะผัดเป็ดผัดเป็ดจริงๆก็ไม่ได้แกงกล้อมครับเพราะว่าแกงกล้อมปาบน้ำมันร้อยครับ
ครับ
โอ้ยยอม
อ๋อมีไก่
สวย มีไก่ครับอ๋อ
มีไก่มีไก่มีไก่
มีไก่มีไก่เหมือนปีเลย
ตัวผู้อันนี้
แต่โอ้ย <laughs> อย่าสุดๆเลยครับท่านผู้ชม
เอ้ย
ตอนนี้กลิ่นมันก็มาแบบหอมกลุ่มกลางกลุ่มกลางเลยครับ
นี่บทรามคนเต็มทานแล้วนี่กูนี่
ก็ประมาณโดยแต่ประมาณ น่าจะประมาณโลกหนึ่งเนื้อ ประมาณโลกหนึ่ง
เอ๊ะเครื่องงมถึงน้ำโขกมาไม่รู้
ยี่ ตัวเรา
<laughs>
ตัวไปตกเรา ในคืนเบิ่งแยกใหญ่กันประมาณ ตีหนึ่งนะคืนตีหนึ่ง
อ่า
อันนี้ก็ปัดโดยใจไฟอ่อนๆครับท่านผู้ชม
เราคั่วให้มันเข้าเครื่อง
ไอ้ก้าวเครื่องแล้วก็เดี๋ยว
ตั้งไว้ดักเดียวให้น้ำมันออก
ให้น้ำออกครับ ให้น้ำจากเนื้อ ปั๊มน้ำออกมาครับ
นิ้วมือ
ใช่ยัง ทำดิบรีไปเลย
อ่ะ
<laughs> โอ้ก็เยอะงัว ก็ไม่ก็เยอะงัว มีทำดิบรีมี ปลาไหลกันใช่ไหม <laughs> เมนูต่อเดืองดีกว่าครับผม อันนี้
น้องเล่นไปลูก
วัวกาทอดกับซอยเรียบร้อยแล้ว
ใช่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 แล้วนี่
ล้างไว้แล้วครับ
เดียวนี่ธรรมดาแค่ไหน หนังเล่นนักเดียวเด็ก
วาย
ปาน <laughs> เด็กๆเล่นกล่องใส่
ๆเอาตักเร็วตัก
เล่นแค่สองคนเอง
ก็บรรยากาศยามเย็นครับท่านผู้ชม ชิวๆสบายๆครับ ตัดปลาบางที่ครับน้ำบานมาแล้วครับ โอ้น้ำออกเร็วยังวี
ครับ
เอามาจากเนื้อนี่เดี๋ยว
การที่กูมินเปียวหัวเนี่ย
โอ้น้ำออกมาเลยผมไม่เป็นออกมาถึง
ครับ
ไอ้เหี้ย
น้ำตั้งไว้สักเดียวกับให้พอ
คือใช้ไว้อ่อนๆนะ
ใช้ไว้อ่อนๆ
ใช้ไว้อ่อนๆครับ
มากัน นึกว่าอย่างอยู่กับวินมากกัน
ดีครับดีครับ
เป็น ไส้ด่วนเบิดทุกกระปาบครับท่านผู้ชม ตัวก้าวมาตะกี้ ตัดปาบมาที่ แกงปาบน้ำต่อครับ
เตะโอนได้ปะนี่นะครับ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำลูกไม่เป็นไรเล่นไปก่อน
แต่ มันต้องเป็นใบกรูดด้วยนะ คือแต่ว่าเน้นบุกบีเชียกก้าวกันได้มีบีเชียกกันได้ ครับพี่ตามเลยได้ครับ
ว่าค้าโอนครับ
โอ้ยอ่อนจริงๆอ่อนจริงๆครับโอ้ ว่าก็วันนี้เพิ่มความเป็นร้อนไว้นะ
ครับ ติดไทยใช้ไปเลยเพชรโรนแต่นี่มันโฮม
หอม
เพชรโรนกันโฮมกัน
โอ้ยน่ากินอย่างนี้
อะไร
ใส่เกลืออย่างนี้ครับผม
เปลี่ยน
<laughs> บ้านเนี่ยบ้าน บอกไว้ตะกี้
ขาดความลำบากไม่ได้เลยนี่
มันครับ คือต้องลำบากตลอดเวลาเดี๋ยวขึ้นลำดาราบ้านเลยเดี๋ยวขึ้น <laughs> นี่ลงมือแล้ว <laughs>
<laughs>
เก่งจริงวีแป๊บเดียว
เนี่ยผม ก็ไม่จ่ายตั้งไงโย่เลยเนี่ย
<laughs> ถึงพอดีไปตรงนั้นไปบาโยพอดี <laughs> เอ้กูตรงก็ไม่ได้เต่า
<laughs>
<laughs> เพราะว่ากูตรงกันได้เลยแต่ลงมาตัวผีไม่ได้หรอ
จะไปไหนกันฮะ
ครับลูก
นี่อะไร
อันนี้เป็นอะไรครับ
พ่อทำอะไรตรงนี้อ่ะ เราจะกินย้ายฝั่งนี้แล้วเหรอ
ปวดไว้มันไม่โดดเร่ง
น้อยอย่าให้
อย่าดินี่
เด็กน้อย
โอ้ยรอยรอยรอย <laughs>
คนไว คนไว ไ
ไปคิดอย่างนึกเราไปกัน เอาไปกันเมคิดอย่างเมว่าเติบไปมึงยันมันนี่
บ้านก็ชอบอยู่ในวงมันเนี่ย ชอบอยู่วงคนทาน ครับ พี่วินเป็นนักเล่นกับน้องก็หลุดไป
เอาไม้ก่อน ยาวมากเลย ยาวมาก
นึกจริงกันเดียวได้นึก
ไม่น่ามา
เดี๋ยวไม้ใหญ่ผมเข้าถ่ายไม่ได้ อะไร วิ่งลุก
ดูกระทะด้วยนะ
ได้บ้างไหมครับ <laughs> ว่ากัดเลยครับ โอ้ตัวนี้ <laughs> ก็ ชาวบ้านมาตัวนี้พอดีครับท่านผู้ชม
ที่เรานั่งอยู่ฝั่งนี้มัน คิดว่าลังเลยนี่
อ๋อคนละ
ไอ้หมอกออกไว้วันนี้เลยอันนี้
โอ้โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตครับผม สายอนุรักษ์ครับผม
กินดูไปด้วย
อืม
ไม่รู้นี่ทำไรเหล็กเหล็กเหล็กมากลายเป็น
<laughs> อืม
ไฟอยู่ตรงไหน
อ่า ลืมแล้วลืมแล้ว
ว้าย ทำอะไรอะ
จ่าไปยังแกล้งดงเลยกู
อะไรนะคะ
อ๋อปลาน้ำนี่ตัวใหญ่ครับผม
แบบน้ำนะ
ปลาน้ำ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็เลยค่อนข้างจะเหนียวนะคิด
อยู่ข้างหลังก่อนนะ
อืม
น้ำตกน้ำ มาร้อยหน่อย
อยู่ข้างหลังก่อน
อืมครับครับ
บ้าน
อ๋อนี่จองหลอกรอมันเหรอ อ๋ออังมันเหรอ เฮ็ดจอนอย่างอัง
โยมพวกยิงได้เลย โอ้ยบ้าบนเหนียวรัด
<laughs>
ใส่
ลงวะมึงบัด
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ คั่วปราบน้ำก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ตามบรรยากาศ
เดี๋ยวก็ไม่
ร้างกองก้อย
ยังไม่ได้สมบูรณ์ดี
ครับตำรวจพี่
ไอ้เรสมบูรณ์มันต้อง
อันนี้สมบูรณ์ต้องใช้
ใบมะกรูด
มะกรูดครับผม อย่าก็ไม่เอ็นนี่หยัด
ไอ้ยากู
ตักก่อนว่าเสือวีเอาได้แล้ว
สิบเบิ้งสิบเบิ้ง
อะไรกับไหม
ตับมันครับ
เป็นเดือนกินก็ไปละ
<laughs> ตับปามน้ำตับปามน้ำ ไอ้ยา
มามามา
อ๋อตักกระเบียกัน
อ่ะ
ตับมันตับ กล้ามเรียบๆอยู่ไหน
มือออกหัวแล้ว
<laughs> เออตัก เน้นเน้นเน้นนะเน้นเน้นนะเบ ไปเรียกอะไร เน้นเน้นเลยนะ โอเคเบียจิ้มก่อน เบียจิ้มเลย
ไอ้กูมินจิ้มก่อนวะ
ไอ้ยาเบียจิ้มวะ
กัดตักให้จำกูมินก่อนเลย
อ๋อได้ได้
ไอ้นี่มันร้อนอยู่นี่กินไม่กู
<laughs> ไม่เห็นกำลังร้อนไงพี่ ทำการจิ้มก่อน
สัมผัสก่อนนะ
สัมผัสก่อน
สัมผัสรสชาติอันตราดึงก่อน
ตีนปั๊มน้ำไปไหนเลยก็อยากกินตีนมัน
ปั๊มน้ำจริงเลยนี่
ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำอะไรนะก็อยาก
ปั๊มน้ำ ปลาน้ำลึก ปลาน้ำก้นเลย โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกูไม่ต้องอยากกินตับมันก่อน
อย่าไอ้ยาดำปีเลยนะ
สัมผัสรสจัดอันดับดึง
ดึงดึงดุย
สัมผัสรสจัดอันดับดึง
ดึงดึงดุย
สัมผัสรสจัดอันดับดึง
ดึงดึงดุย
โอเคครับผม โอ้ยาว จัดไม่ผิดหวังเลยปีติมกลางนะจัด บ้านละ จำก็จำน้อง
จำ
จากหนองต้าน หรือว่าจากเฟซบุ๊กเจ้าใจมาป่าจะเอาวัตถุดิบมา
ครับ
ครับ โอ้
ก็เป็นพี่ชายเป็น FC ที่น่ารัก
ครับ
คนหนึ่งเจ้าใจมาป่านะเฟซบุ๊ก
จะไม่บายกับเพชรจะไม่บายกับจับวัตถุดิบร้อยๆ
อืม
คือไป
อืมเป็น
น้ำตาลนมมือเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
อืม
โอ้อย่าลุดไปนั้นเลยเหรอ
อย่ารุดออกมาเลย
ดกดีออกมาเลย
รุดมาเลย
สุดยอดเลย
ไม่อาย เนี่ยไม่อายเลย
ครับ
อืม
อืม
อืมผมดีดโลกมาปานนี้เลย
โอ้ได้เด้งว่า
อืม
ไม่แย่มาเปื่อยครับนะ
อืมฟลุย
ลุย
<laughs>
ครับ สุดยอด
อ่ะนั่นเบื่อ น้ำปรับน้ำมัน
อ้างมาปี
ล้างมัน
ไม่กิน
ปีจบ
เรากินไม่กินนะ
อืม
อย่า กรึบๆเลยนิด
ร้อยตรงนั้นติดบุงจมเหมือนกัน
ๆมัน
อืม
นึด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 
นึบๆเลยปี
โอ้ยอย่าเบิด กงร้อยปีเบื่อ
กล้องดีก็ไม่ตังไง
เออวักนี้ดีไม่ใช่ก็ไม่หรอก
อ๋อวักดี
แกตาก็มืด <laughs> ไม่ใช่ ติดมาเองนี่
อ๋อ
ปกติแต่กล้องดีก็ไม่ตักกินเองครับ
อืม
อย่าตึงเกลืองนะปี
อืม
ตึงเกลือง
อืม
เมนูนี้น่า ได้แต่กับเกลม
ก็อย่าง
เร็วได้แต่กับข้าว
อืมครับ
เดี๋ยว
เจ้าข้าวเรื่องผมหนึกถึงไอ้นวลตัวปลูเจเย็นๆเหมือน
อืมใช่
นะ
ตัวปลูอ่อนๆเจเย็น
ครับ แล้วกัดดังกรุบกรุบกรุบกรอบกรอบเลย
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวบรรยากาศวันนี้ก็ อยู่กันริมคลองกับท่านผู้ชม ฮัดตาเตย
น่าตาใจ
ฮัดตาเตย ก็
นอนนี่ไหมนี่
นั่นนี่ครับ
ครับ
ก็กลางเต็นท์ตั้งอะไรเดี๋ยว
ถ้า คืนนี้กูมิดนอนนะตาเลยครับ
ครับลูกเบียร์
ระบาลครับ
เอ้ย <laughs> เดี๋ยวกัน ก็ พูดรบกองไว้อยู่แล้วกันเนี่ย
แต่ผมระบาล
เอาบ้าน
กินยันคำเดียวกัน
อย่าเลยครับ ตึ้งเครื่อง
โอ้ย
ใช่เหรอ
รสชาติก็ได้มีความมันแต่เป็นมันจากเนื้อ ไม่ใช่มัน
อ๋อไม่เรียนนะ
ครับมันไม่ใช่มันเลี้ยนไม่ใช่มันมาจากไอ้พวกไอ้มันอื่นเราใช้มันวันนี้ใช้มันปรับน้ำเลย
ใช่มาแบบน้ำ
ในการเคี่ยวเครื่อง
แต่ว่าถ้าเลี้ยงว่าปรับน้ำให้เอาความยอมกูมิดภาพน้ำเก่งสมกับพัดเพชรอะไรด้วยว่ากูมิดวะ
ครับ ก็ไม่จบร่องอย่างเลย
โอ้
หลักเตานะผม
จังบัวตุ้มบ้านเลย
กับ หลักดังโกเลย ไปเลย
น่ารุยข้าวลงในนะ
อันนี้นะ
ลอยรักวัก
ไอ้นาทีนึงเลยพี่ ตักเนื้อขึ้นมาตักอิดใช่ไหม
อืม
ครับเอา ไม่เยี่ยยิ้มนี่ครับ
ครับตักเนื้อขึ้นมาตักอิด ดึงก็ เอาข้าวด้วยลงไปนึงก็พัดตีนี่ สุดยอดเลย โอ้ยยา
ลงให้น้องกันได้จิ้มรสชาติเลยมั้งที่ว่า
ตรงดีเบาจบ
มันเป็น
อ่า
คืออาหารประเภทนี้ต้องตึงเหลืองบีนะ ต้องตึงเหลืองอาหารประเภทนี้
อืมเดี๋ยวนะ ช้อนไปไหนครับเนี่ย
สักครู่ครับพี่
เอาครับ ขอบใจนะ
ครับอาหารประเภทนี้ต้องตึงเหลือง ต้องจัดจาน จัดในจานเลยถึงไงต้องรสชาติต้องจัดจาน
จัดจาน
ดูมันต่างเพชรต่างรวนดู
อืม นุ่ม
นุ่มยังไงครับ
ละมุน
ละมุน
ใช้คำว่าละมุนวะนะ
โอ้
หรือบนน้ำ18 ลิตร
ปะเลยเหรอ
เม็ดเลย
<laughs> ไม่เลย
ไม่ เดี๋ยวได้นมมานี่ไป รับลืมหน่อยใหญ่
อ้าว
หยอกขึ้นมาเลยไอ้ยา
อืม
นวลกวนได้เลย
อืม
อืม เอา อะไร
ดูครับมันดูรุดออกมาเลย
ครับผม
ครับ
ไอ้ยา
ไม่ทันจุดอ่ะ
โอ้กินแบบสุภาพมากเลย
อืม ครับ
เนื้อติดหนัง
ครับ
อืมอืมแล้วกันนะคุณนะ
ครับ
กินดีไหม
ครับเอาลองเล่นได้น้องกันเอาให้น้องไก่จิ้มมั้ง
เป็นไง
ครับครับ
น้องน้ำปัดอ่ะ
พี่ โอ้
จ
ปันนัก
น้องไก่จบกินเอ๊ะเล็บมันใช่ไหม
อะไร
เล็บมันมีเล็บกันนะ
แมวครับแมว
มันมีเล็บกันนะ
อันนี้ทราย
ชอบกินดีเนื้อ
อ้าว
อ๋อ
มีไรมีรำริบรีบมี
อันนี้ทรายอยู่บน
ครับ
อืม ท่านผู้ชมครับ
ครับผม
นี่เนื้อชิ้นนี้น่ากินยัง
ครับ
มันเป็นหนังใช่ไหมครับ
ลองเลยลองเลย นี่มันถ้าว่ามันเด้งดึง
อันเดตีนมันนะ
จะติน
<laughs>
ใช่ทำโอ้เวลาเคี่ยวเนี่ยเป็นนั่นเลยเนาะ
คุณวันดี
ไม่เยกเหนือเยกดุกทั้งเครื่องจักรเยกเหนือเยกดุก
อ๋อ
ไอ้ห่า
ดกนี้สามารถป้ารถดีหนีได้ไหมครับ
โอ้แต่ว่าไม่รู้มีพี่น้องไหมนะ
<laughs> ไม่พี่น้องอยู่ในกล้องเหรอ
<laughs>
<laughs> มันมากินไส้มันเลยเบิร์น
อ่าเนี่ย
อืม อายาน
นึกถึงอะไรกับตอนนี้
มัน
นึกถึงแกงว่า
ไม่อยาก
<laughs> ก็เลย
แต่เด็กก็ร้อยมาเก่งว่ะ
อ๋อปาน
ครับผม
สักคำหมดเลย
ป้านไม่เราจัด
รสชาติป้านกลมกลม เป็ดหล่อนกับลังดี
ครับผม
ครับ
มันต้องสร้างกินเลย
กินดีนักเลย
มันต้อง รวบๆเลยเว้ยรวบๆเลย แบบตักเดินเวลาไปกินงานเบื่อนะ
กินดีนักเลย
ครับ
อืมอืม ไอ้ยะ
ปาน
สุดๆไปเลย ครับ
ก็เป็นบรรยากาศริมคลองวันเหนือ จิ้วๆตามหมับข้าวกินกับปีกับน้องบักปอกเปิ่นกุ้งโอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณวัตถุดิบจากหนองต้าน หรือว่าจาก Facebook เจ้าใจมาป่าแล้วก็ ร้านน้ำเชียวแล้วก็น้องมาวินกับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้โก๋มิตร ปีน้องกันน้องไก่ และที่มันรายการสยามเมืองยิ้มต้องขอกล่าวคำสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกซึ่งอย่างนึงก็ต้องขอบคุณความมืด
ความมืด เดี๋ยวทำให้เราระวังครับผม
ครับ
ครับเพราะว่าถ้าว่าไม่มีความมืดเราจะไม่รู้จักความระวังครับผมสวัสดีครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามชมแต่ว่าวันนี้ก็มีเลยที่มันรายการสยามเมืองยิ้มต้องเราเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ท่านผู้ชมหลักตัวแบบจุ๊บจุ๊บนี่
ปาน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวนี้เนื้อตัวนี้น่ากินนักเลย
อืม
เนื้อตัวนี้
อ๋อปัน
อ๋อเห็นกว่านี้อ๋อวัดโลนอยู่นี่ครับ
อ๋อร้อนอยู่ครับ
<laughs>
นี่เนี่ยได้กวนใจไหม
ไอ้ครับ
ใจไหม
อ๋อกินเร็วไปเลยแก้ว
เอ็นวันไรมันวันไร
ไม่ตามเลยตามเลย
อ๋อตามเลย
วันไรวันไรมัน
ครับอ๋ออยู่มัน
อ๋อครับถ้าคำอะไรที่กันนั่นอ๋อ
ครับ
นี่นี่ก็นี่นี่
อ่ะ
เวเวอิทเวเวอ๋อ
ไหนไหนก็ได้ไหนแล้ว
อ๋อไม่นี่นี่นี่ตามเลยหรอ
ครับ
โอ้ร้อย
ครับผม ปัน